ตัวเครื่องนะคะ เมื่อไหร่ที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองก็คือครบ 4,500 ลิตรนะคะ สามารถดูได้ที่มาตรน้ำหรือดิจิตอลที่ตัวเครื่องเนาะ แล้วก็ อีกส่วนนึงก็คือเมื่อใช้น้ำครบ 1,200 แกลลอนนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูตัวเครื่องนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกเซรามิกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคาร์บอนเซรามิกนะคะ ตัวนี้ก็อายุการใช้งาน 12 เดือนนะคะ ตัวนี้เป็นมาตรฐาน NSF 42 นะคะ ตัวนี้นำเข้าจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือตัวคาร์บอนนะคะของ USA นะคะ ซึ่งการใช้น้ำก็คือ 4,500 ลิตร หรือ 12 เดือนเหมือนกันนะคะ ต้นทุนทั้งสองนะคะก็คืออยู่ที่1.50 บาทนะคะ ส่วนตัวที่ 3 ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์นะคะ ตัวเป็นตัวอุปกรณ์สนามแม่เหล็กทรงพีระมิดที่ทำให้จัดเรียงโครงสร้างโมเลกุลน้ำใหม่เล็กลงและมีระเบียบนะคะ แล้วก็มีออกซิเจนที่สูง 3 เท่า และมีพลังงานแม่เหล็กธรรมชาตินั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็แกะเครื่องนะคะ ใครที่ ทำเองนะ แม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านนะ เครื่องนี้นะคะ ออกแบบเป็น DIY นะคะ สามารถ ถอดประกอบแล้วก็ใส่เองได้นะคะ เพียงแค่ใช้ประแจที่อยู่ด้านข้างนะคะ จะเห็นได้ว่าในเครื่องช่างก็จะแค่เอาสายที่เชื่อมนะคะ ขันออก ส่วนตัวหม้อกรองนะคะ ก็คือเอาเข็มขัดที่อยู่เส้นบนและเส้นล่าง นะคะนำออก ส่วนฝั่งหนึ่งเอาที่ถนัดนะ ไม่ต้องออกทั้งสองข้างนะ เอาเขาเรียกว่าทิ้งตัวไว้ข้างหนึ่งเพื่อนำตัวแคปซูลของคาร์บอนออกมา เอาของเก่าออกล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปกับแทนที่นะคะ นี่เราก็จะใช้ตัวนี้เขาเรียกประแจอะไรคะ
ประแจหกเหลี่ยมครับ
ประแจหกเหลี่ยมเป็นตัว T นะคะ ถ้ารุ่นใหม่จะเป็นด้ามจับสีแดงนะคะ แล้วก็ขันตัวที่ยึดกับ เข็มขัดที่เชื่อมนะคะ ระหว่างลูกฝาบนกับฝาล่างคลายออกนะคะ เสร็จแล้วนะก็นำออกนะคะ บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ตัวที่กรองอยู่ข้างในนะคะ ถ้าผ่ามาจะเห็นเลยนะคะว่า ประสิทธิภาพการกรองนะคะอยู่ข้างในแล้วก็พวกสารแฝงลอยสิ่งปนเปื้อนนะคะ มันเป็นหน้าที่ของตัวนี้เนาะดักจับไว้แต่ว่าพวกโลหะหนักนะคะ พวกแคดเมียมตะกั่วปรอทสารหนูกัมมันตรังสีนะคะ แล้วก็พวกสารเคมียาฆ่าแมลงคลอรีนจะเป็นหน้าที่ของตัวคาร์บอนนะ เราก็ล้างแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม